ป๋องนี้ก็ คงจะครึ่งกิโล ห้าวันคงเต็ม ห้าวันถึงหกวัน ก็เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะ นั่นแหละก็จะถ่าย สวนยางให้ดูประมาณกัน อันนี้รู้สึกจะสองมีด สองมีดในลักษณะสวน ในลักษณะสวน การปลูกต้นยาง กว่าเราจะได้ มากั่นเป็นน้ำยาง กรีดเป็นน้ำยางนี่เรา เราก็จะนับเป็นมีดนับเป็นมีด นับเป็นมีดว่าหนึ่งมีดสองมีดสามมีดสี่มีดห้ามีดหกมีด หก พาดู พาดู พาเดินชม ชาวสวนก็จะต้องวนเวียนอยู่กับสวน หกมีดคงได้ขาย หกมีดคงได้ขาย ก็จะให้ดูประมาณนี้ หลายคนก็ก็ทำกันทุกภาคเลยนะคะทุกภาคอันนี้ทำได้ทุกภาคเลย ทำได้ทุกภาคนี้ อันนี้ที่ถ่ายให้ดูนี่อยู่จังหวัดเลยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ทำให้อยู่ได้เนาะทำให้อยู่ได้ เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำให้อยู่ได้ ทุกๆคนเลย ให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดู เพื่อนดูเด้อถ้าใครอยากคิดจะทำสวนยาง ทำอะไรบ้างนี่แม่เสงี่ยมก็ทำเรื่อง ยางปลูกยาง ปลูกยางนี่ก็กรีดน้ำยางออกนี้เรื่องน้ำยาง อันนี้นั่นนี่คนงานเขากรีด เขายังไม่ได้หยอดน้ำกรด นี่ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดนะคะยังไม่ได้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ทำให้อยู่ได้เนาะทำให้อยู่ได้ เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำให้อยู่ได้ ทุกๆคนเลยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ทำให้อยู่ได้เนาะทำให้อยู่ได้ เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำให้อยู่ได้ ทุกๆคนเลยยางนะคะ การทำสวนยาง นี่ค่ะยางนะคะ การทำสวนยาง นี่ค่ะ ต้นนี้ เราปลูกมา เจ็ดปี เข้าปีที่แปดเข้าปีที่แปด ปีที่ พาดู พาดู พาเดินชม ชาวสวนก็จะต้องวนเวียนอยู่กับสวน พัก พักหน้ายางด้วย อีกสองวันเว้นหนึ่งวัน มา อ่าถ้าถ้าน้ำยางออกดี ห้าวันห้าวันก็จะเต็มกระป๋องนี้นะคะ อ่าแล้วก็จะนับเป็นมีดนับเป็นมีด นับเป็นมีดว่าหนึ่งมีดสองมีดสามมีดสี่มีดห้ามีดหกมีด หก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม หลายคนเขาก็ทำกันทุกภาคเลยนะคะทุกภาคอันนี้ทำได้ทุกภาคเลย ทำได้ทุกภาคนี้ อันนี้ที่ถ่ายให้ดูนี่อยู่จังหวัดเลยสวัสดีค่ะ พาดู พาดู พาเดินชม ชาวสวนก็จะต้องวนเวียนอยู่กับสวน หกมีดคงได้ขาย หกมีดคงได้ขาย ก็จะให้ดูประมาณนี้ ยายเสงี่ยมหน้าโปรไฟล์สวนผสมผสานก็จะ ทำ ทำในลักษณะ สวนเนาะนะ ถ้าใครคิดจะปลูกยาง ก็ต้องทำใจไป เจ็ดปีถึงแปดปีนะคะ ทำอะไรบ้างนี่แม่เสงี่ยมก็ทำเรื่อง ยางปลูกยาง ปลูกยางนี่ก็กรีดน้ำยางในการที่ ทำสวนยางนะคะเกี่ยวกับสวนยาง เกี่ยวกับการทำยาง การทำยางนี่นะคะ ให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูเด้อถ้าใครอยากคิดจะทำสวนยาง ทำอะไรบ้างนี่แม่เสงี่ยมก็ทำเรื่อง ยางปลูกยาง ปลูกยางนี่ก็กรีดน้ำยางแต่เขาจะกรีดอ่ะ กรีดสองวันเว้นหนึ่งวันนะคะ กรีดสองวันเว้นหนึ่งวัน เพื่อให้เขา อ่า แม่เสงี่ยมก็ ดูแลสวนยาง ดูแลสวนยางนี้นะคะ ถึงจะกรีดยางได้ <coughs> อย่างต้นนี้นะ ยายเสงี่ยมหน้าโปรไฟล์สวนผสมผสานก็จะ ทำ ทำในลักษณะ สวนเนาะนะพัก พักหน้ายางด้วย อีกสองวันเว้นหนึ่งวัน เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะ นั่นแหละก็จะถ่าย สวนยางให้ดูประมาณคุ้ม อ่าถ้าถ้าโตแล้วก็คุ้มหายเหนื่อยเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ เราปลูกมา เจ็ดปี เข้าปีที่แปดเข้าปีที่แปด ปีที่คุ้ม อ่าถ้าถ้าโตแล้วก็คุ้มหายเหนื่อยเหมือนกันพัก พักหน้ายางด้วย อีกสองวันเว้นหนึ่งวัน เท่าไหร่ ก็อยู่ที่ ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะ นั่นแหละก็จะถ่าย สวนยางให้ดูประมาณถึงจะกรีดยางได้ <coughs> อย่างต้นนี้นะมา อ่าถ้าถ้าน้ำยางออกดี ห้าวันห้าวันก็จะเต็มกระป๋องนี้นะคะอันนี้เรื่องน้ำยาง อันนี้อันนี้คนงานเขากรีด เขายังไม่ได้หยอดน้ำกรด นี่ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดนะคะยังไม่ได้แต่เขาจะกรีดอ่ากรีดสองวันเว้นหนึ่งวันนะคะ กรีดสองวันเว้นหนึ่งวัน เพื่อให้เขา พาดู พาดู พาเดินชม ชาวสวนก็จะต้องวนเวียนอยู่กับสวน กันเราต้องดูแลเขาดูแล ดูแลให้ปุ๋ยให้ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ทำให้อยู่ได้เนาะทำให้อยู่ได้ เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำให้อยู่ได้ ทุกๆคนเลย ให้ปุ๋ยเขา อ่าแล้วก็เอาหญ้านะหญ้าอย่าให้รกอืม แปดปีแล้วเรามากรีดนี่นี่คือการ การกรีดนะคะนี่กรีดน้ำยาง กรีดน้ำยางแล้วค่ะ กรีดน้ำยาง จังหวัดเลยถ่ายให้เพื่อนดูค่ะ ถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ มาเที่ยวสวนด้วยกันเราต้องดูแลเขาดูแล ดูแลให้ปุ๋ยให้ ให้เพื่อนเพื่อนดู ให้เพื่อนดู เพื่อนดูเด้อถ้าใครอยากคิดจะทำสวนยาง อ่า ไม่เสงี่ยมก็ ดูแลสวนยาง ดูแลสวนยางนี้นะคะ แต่เขาจะกรีดอ่ะ กรีดสองวันเว้นหนึ่งวันนะคะ กรีดสองวันเว้นหนึ่งวัน เพื่อให้เขา ยายเสงี่ยมหน้าโปรไฟล์สวนผสมผสานก็จะ ทำทำในลักษณะ สวนเนาะนะ ใส่กระป๋องแบบนี้ละค่ะถ้าใครยังไม่เคย ท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ ในการที่ ทำสวนยางนะคะเกี่ยวกับสวนยาง เกี่ยวกับการทำยาง การทำยางนี่นะคะนี้เรื่องน้ำยาง อันนี้อันนี้คนงานเขากรีด เขายังไม่ได้หยอดน้ำกรด นี่ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดนะคะยังไม่ได้ยางนะคะ การทำสวนยาง นี่ค่ะสวัสดีค่ะ เด้อเพื่อนเพื่อนเด้อ เที่ยวสวนด้วยกัน แล้วก็ กรีดได้นู่นแหละค่ะดูแลกันไปดูแลเข้าไป ใช้เวลายาว อ่านี่ก็คือการทำสวนยางก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ทำให้อยู่ได้เนาะทำให้อยู่ได้ เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำให้อยู่ได้ ทุกๆคนเลยในการที่ ทำสวนยางนะคะเกี่ยวกับสวนยาง เกี่ยวกับการทำยาง การทำยางนี่นะคะ ต้นนี้ เราปลูกมา เจ็ดปี เข้าปีที่แปดเข้าปีที่แปด ปีที่เด้อเพื่อนเพื่อนเด้อ เที่ยวสวนด้วยกัน แล้วก็จะนับเป็นมีดนับเป็นมีด นับเป็นมีดว่าหนึ่งมีดสองมีดสามมีดสี่มีดห้ามีดหกมีด หกที่แปดเรามาเริ่มกรีดค่ะปีที่แปดเรามาเริ่มกรีด อันนี้ก็คือการกรีด กรีดน้ำยางแล้วนะคะ เพิ่งจะกรีด